เรียนคณะกรรมการ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิมาอ้นเลื่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการพัฒน์ทองประดับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยานุดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรมาสิริ
กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาลเขาชัยสน สังกัดเทศบาลตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ขอเชิญคณะกรรมการ รับฟังการนำเสนอโครงงานเรื่อง สายคล้องแมส คล้องใจ คูณความห่วงใยด้วยลูกปัดมโนรา ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญ จากสถานการณ์บริเวณพื้นที่ท่าโรงเรียนเทศบาลเขาชัยสน มีการก่อสร้างทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละออง อีกทั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ ซึ่งทำให้หน้ากากอนามัยกลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน แต่การสวมหน้ากากอนามัยเป็นเวลานานทำให้เกิดความอึดอัดและเสี่ยงต่อการหลุดหาย หรือวางไว้ในที่ไม่สะอาด ซึ่งการแก้ปัญหาดังกล่าว จึงเกิดแนวคิดในการประดิษฐ์สายคล้องหน้ากากอนามัยจากลูกปัดมโนรา โดยใช้ความรู้เรื่องสูตรคูณมาใช้ในการออกแบบลวดลาย โดยการร้อยลูกปัดมโนราแบบดั้งเดิม